ครับพี่น้อง ควายเผือกครับ เบิ่งแม่มัน <laughs> แม่มันห้าวขนาด ควายเผือกตาฮาตาพี่น้อง งามบ่ กำลังเคยเห็นครับควายเผือก บ่ค่อยมีปานใด หายากครับ น้องออกมาสิเป็นสีเนี่ย สีเผือกๆ อันนี้แม่มันครับ อย่าเด้ สิสู้นำข้อยบ่ สู้กันจะตั้งก็ได้เด้ เอาอยู่บ่ <laughs> นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ตาฮะ พู้นแม่น อยู่พู้นอีกโตหนึ่งครับ อยู่พู้นก็อีกโตหนึ่ง นี่ครับ วิถีบ้านนอกครับ วิถีบ้านๆ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เอามามัดตามทุ่งตามนาให้มันกินหญ้าไป เห็นน้องมันตาฮักครับ ผมก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ควายเผือก อยากได้เด้น้อ นี่แหละครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนอก ปลูกมัน เฮ็ดการเกษตร พู้นหลบไปอยู่พู้นแล้วครับ มันมักสิหวงโตเนาะ บ่ค่อยปรากฏโตให้เห็นปานใดครับ อยู่นี่อีกโตหนึ่ง อันนี้น่าจะ โอ้ ลูกมัน ลูกตัวนี้บ่ ป๊าด พี่น้อง ลูกตัวนี้แน่เลย มันก็เลยออกมาแบบเผือกเลยครับ นี่พ่อมัน เห็นบ่ล่ะครับนี่ พ่อมันก็เผือก โอ้ คือโชคดีแท้ได้ควายเผือก นี่ลูกมันครับนี่ มาแล้วนี่ลูกมันนี่ โน่น ถ้าเป็นช้างนี่มีราคาขนาดได้ช้างนี่ ถ้าเป็นช้างนี่ดูมีราคามากเลย แม่มันไล่ลูกมาพู้นแล้ว บ่ให้คนเห็น พ่อมัน บ่แม่นแม่มัน พ่อมัน เบิ่งเขามันเด้อพี่น้อง พู้น พ่อมันก็เผือกเด้พี่น้อง เผือกทั้งโตเลย โอ้ งาม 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 นี่เห็นบ่ หนีไกลก็เจ้าของเขาบ่อยู่ มันสิไล่ขวิดเอา